เหมือนกับอยากไปบินแต่ยังลังเลว่า เฮ้ย จะมีงานจริง ๆ หรือเปล่า อยากให้คุณเบลบอกสถานการณ์ที่คุณเบลเจอ ณ ตอนนี้อีกทีหนึ่งอะค่ะ
บอกว่ายังไงมันก็มีงานอะยังไงให้ตายยังไงมันก็มีงาน ถ้าเราเรียนให้จบเร็วๆแบบพยายามโฟกัสให้เรียนให้จบเร็วๆอย่าไปวอกแวกอะอย่างที่บอกอย่าไปแบบเฮ้ยทำอันนี้ดีกว่าทำอันนี้ดีกว่าหยุดสัก2-3เดือนอะไรเงี้ยมันไม่ช่วยอะไรเรียนบินอะมันเป็นความต่อเนื่องใช่ไหมมันแบบเรียนมันก็ต้องเรียนให้เสร็จไปเลยจบๆทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยทำให้เร็วที่สุดก็พยายามให้มันต่อเนื่องเริ่มแล้วก็เริ่มทำให้มันจบทำให้มันเสร็จ
อ๋อ ใช่ๆ ๆ อืม อ๋อ อืม โอเค
ก็สู้ๆนะคะ <chuckles>
<chuckles> เบลเป็นกำลังใจให้ เห็นวันนั้นน่ะเราคุยกันว่า นอกจากงาน airline มีงานอีกเยอะมากเลยที่เราไม่รู้ มีอะไรบ้างคะคุณเบล
อืม อย่างไอ้พวก airline ที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีแบบงาน
อืม
Jump Pilot อย่างงี้ใช่ไหม อย่างที่พี่คนหนึ่งทำอยู่ใช่เปล่า
อาใช่
แบบบินแบบ Skydiving อะไรเงี้ย คือเยอะมาก แล้วก็มี Survey Pilot อันนี้ไม่รู้เคยได้ยินกันหรือเปล่า
อ๋อ แบบสำรวจพื้นที่ใช่ไหมคะ?
ใช่
อืม
ก็คือบินไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะบินแบบถ่ายรูปไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย
อ๋อ
Survey Pilot ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็ Pipeline Pipeline ก็คล้ายๆ Survey ก็คือเหมือนเขาก็จะแบบบินไปตาม Pipeline แล้วก็แบบถ่ายรูปดูคุณภาพของ Pipe ก็จะเป็นบินแบบ
อืม
172 อะไรเงี้ย แล้วก็
อ๋อ
ถ่ายรูปอะไรเงี้ย
แต่ก็คือเป็นงานบินเหมือนกัน
คือมันเยอะ
คือเรียกว่าไปแล้วก็ไม่ตกงานแน่นอน
ใช่ ก็คนที่นี่นอกจากเป็นครูสอนบินก็จะทำพวกเนี้ยค่ะ แบบ Survey Pilot Pipeline หรือว่าแบบ
อ๋อ
Skydiving อะไรเงี้ย
อันนี้มีข้อจำกัดเรื่องอายุบ้างไหมคะ?
ไม่มี
โอ้ เจ๋ง
ไม่มีอะไรเลย อายุ 60 ก็ยังในคลาสก็ยังมีคนอายุแบบแก่มากๆมาสมัครจริงๆใช่
ไม่มีเลยเหรอ? จริงเหรอแล้วเพิ่งมาเป็นนักบินเหรอ?
แล้วเหมือนกับว่าเขาแบบ
อ๋อ
เหมือนเขาเพิ่งเริ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เขาก็ลำบากเขานะ แบบคือเขาก็ struggle เหมือนกันตอน train อะ เพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันเร็วมากๆ แล้วเขาก็ต้องใช้เวลามากๆในการแบบเข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ แต่สรุปว่าก็ไม่มีปัญหาเลยเรื่องอายุ พี่ ๆ อายุ 40-50 ก็ไม่มีเลย
ไม่มี
มาได้เลย เก็บกระเป๋ามาได้
ใช่
โอเค
เหมือนเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องแบบไปคุยกับเขาเยอะๆ คุยกับคนเยอะๆ
อา
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เรามาเรียน CFR หรือช่วงเวลาที่เราเป็นนักเรียนบินอะพยายามไปเข้าสังคมเยอะๆอะไปตามแบบงานเขาจะมีงานแบบ fly in อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เครื่องบินเล็ก fly in กินข้าวเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไป แล้วมันก็จะมีแบบมีคนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
อืม
แล้วเขาก็จะแนะนำกันว่าแบบเอ้ยไปทำอันนี้สิไปทำอันนั้นสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือไปหา connection ล่ะ ไปหาลู่ทางทำงานต่อ
หา connection ก็คืออย่างที่บอกว่าก็ต้องลองมา ก็ต้องลองมาดูว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันบอกไม่ถูกมันอธิบายมันเล่าไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่ามันต้องไปดูเองอะ
อืม
<coughs>
แล้วพอพาตัวเองมา เราอยากไป มันจะมีลู่ทางเองใช่ไหมคุณเบล
ใช่ อย่างตอนเบลก็คือแบบวันไหนที่เขามีแบบ breakfast fly in อะไรเงี้ยเราก็จะไป ก็ไปขำๆไปตลกมี air show อะไรเงี้ยเราก็ไป
อืม
ก็คือเหมือนพยายามทำอะไรสนุกๆอย่าคิดว่ามันเป็นงานให้มากอะค่ะ
อ๋อ
คือเหมือนกับแบบ ทำอะไรให้มันสนุกสนุกที่อเมริกามัน
เออ ก็ใช้ชีวิตเนาะ
ทำเยอะ ใช่เออ
ตอนเนี้ยถ้าเกิดเรียนที่ไทยกับที่อเมริกา ตรงไหนมีโอกาสมากกว่ากัน
ตอนนี้ที่อเมริกาค่อนข้างบูมบูมมาก มันเติบโตขึ้นอย่างแบบก้าวกระโดดมากครับ คือถ้าเกิดเราเล็งว่าเราอยากทำงานต่างประเทศด้วยผมว่า FAA license ค่อนข้างที่จะ worldwide มากกว่า แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนครับ
โอเค
ถ้าเกิดคุณอยากทำงานที่ไทย คุณก็เรียนที่ไทยก็ได้ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าจังหวะเวลานี้คือ มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตอนนี้ที่ไทยก็คือโอกาสมันน้อยมาก
อืม
ถ้า worldwide ตอนนี้โอกาสเยอะมากกว่า แต่ผมกำลังจะบอกว่าน้องคนไหนที่ยังไม่มี CPL มาครับที่อยากจะเริ่มจากศูนย์เนี่ย ตอนนี้ มันบินหนึ่งซึ่งเขาทำเป็นเรื่องการบินด้วย แล้วก็ทำเป็น aviation consultant ไปด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาวางแผนให้เราตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง airline เลย อารมณ์แบบ final destination เลยครับ พวก Emirates Qatar อย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้พอจะบอกได้ไหมว่าโรงเรียนการบินConsultants เนี่ยคือที่ไหนนะคะ
มันชื่อโรงเรียน Aero Cadet ครับ
อ๋อโอเคพี่มีข้อมูลแล้วก็ส่งให้น้องๆหลายคนแล้วพี่ขออนุญาตบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครอยากที่จะได้ข้อมูลของ
ใช่ใช่ครับ
Aero Cadet เนี่ยพี่ยินดีให้เพราะพี่คุยกับเขามาค่อนข้างนานอันนี้พี่พอมีข้อมูลอยู่ค่ะโอเคเอกสารที่ต้องยื่นอะตอนนั้นที่คุณเพนยื่นอะไรบ้างนะคะ
อืม ตอนนั้นแหละครับก็ยื่นผมยื่นเรซูเม่ไปก่อน แล้วก็พวก medical license pilot license แล้วก็ตอนนั้นยื่น
อืม
transcript ตอนจบมหาลัยรังสิตครับ แล้วก็ ยื่น English IELTS Level 6 ไป
อ๋อ Logbook อะไรต้องเอาไหม
ใช่ครับผม แล้วก็ logbook ด้วยใช่ครับ logbook รู้สึกจะสาม
อ๋อ
แค่สามหน้าหลังนะครับสามหน้าหลังหรือห้าหน้าหลังเลยประมาณเนี้ย
ตอนนั้นกี่ชั่วโมงบินอะคุณเพนที่ยื่นไปอะค่ะ
ตอนนั้นผมยื่นไปประมาณ200ประมาณ200ต้นๆนะฮะแต่ว่าทีเนี้ยครับพอเราผ่านสัมภาษณ์แล้วอะครับสายการบินเราอยากเขาอยาก take เราแล้วเขาบอกว่าผมต้องไปเก็บให้ครบ300ชั่วโมงบินก่อนที่เขาจะส่งไป train ตอนนั้นผมก็ มี200กว่าก็เก็บเยอะอยู่ฮะที่อเมริกาตอนนี้คือมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคือคนอยากเก็บชั่วโมงเยอะถูกไหมฮะก็
ค่ะ
มันจะมีคนที่แบบว่าอยากเช่าเครื่องฮะแล้วก็ไปแชร์เขา
อืม
ก็ไปบินแล้วก็เก็บชั่วโมงวันหนึ่งก็บินแบบ7-8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับเก็บชั่วโมงให้ครบ300ก็
อ๋อ
ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเพราะว่าถ้าเกิดแชร์กับอีกคนหนึ่งแล้วถ้าเกิดบินเครื่องที่มันเล็กลงมาหน่อยอย่างเช่นเซสนา150อย่างเงี้ยครับ ก็ค่าใช้จ่ายน้อยหน่อย
อื
ก็ตอนนั้นจำได้เก็บครบ300ชั่วโมงแล้วก็กลับไปสายการบิน
ม
แล้วก็เขาก็ส่งไป
อ๋อ
train type rating นะฮะที่ Flight Safety ที่แอตแลนตา
ก็คือสมัครได้ก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บชั่วโมง
ก็ ใช่ครับ
พี่ถามหน่อยสิเวลาที่เราจะพาตัวเองออกไปอะมันก็จะมีเสียงข้างนอกมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยมันไม่มี Green Card เฮ้ยไม่มี Citizenship เมืองนอกเขาต้องการ Work Permit เป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นจุดไหนยังไงอะไรดลใจให้คุณเพนพาตัวเองออกไปหาโอกาสขนาดนั้นน่ะค่ะ
อืม คือตอนนั้นผมจำได้ว่าค่าเรียนบินมันแพงอะฮะพ่อแม่ก็จ่ายค่าเรียนบินมาคือผมคิดอย่างเดียวว่าแบบเอ้ยผมต้องหางานทำให้ได้จุดนี้ก็คือรู้แล้วว่าแบบมันมีอีกหลายทางมากที่เราไม่รู้ครับทุกวันเนี้ยครับ คือทางที่ผมจะมาเดินมาก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้มาก่อนจริงๆประเทศนี้ผมก็ไม่รู้มาก่อนว่ามีบนโลกนี้
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับว่าแบบคุณอยากจะได้มันจริงๆไหมถ้าเกิดอยากได้มันจริงๆอ่ะเดี๋ยวมันจะหาทางไปได้เองอ่ะคือผมต้องหางานให้ได้แล้วผมก็แบบเออหาได้จริง
เพราะฉะนั้นทุกๆคนอย่าจำกัดตัวเองกับแค่เราไม่มี Green Card เราไม่มี Citizenship เราไม่มี Work Permit เราเป็นคนไทยนะ คือนักบินไทยบินได้ทั่วโลกจริงๆ อันเนี้ยคุณเพนเป็น
ๆใช่ครับ
role model แล้วก็ปูทางมาให้เราเรียบร้อย ทำให้เราเห็นเรียบร้อยแล้วนะว่ามันเป็นไปได้จริงๆอะค่ะ
อืม
เราอย่าเพิ่งหยุดความฝันนะ โอเค สวัสดีนะคะทุกๆคนก็พี่พัฒนะคะ ก็เหมือนเดิมพี่พัฒก็ขอแนะนำตัวก่อนเบื้องต้นพี่พัฒก็เป็นครูเคยเป็นครูการบินที่โรงเรียนการบินนานาชาตินะคะ แล้วก็ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เหมือนกับนักบินไทยหลายๆท่านที่ตกงานนะคะพี่พัฒก็เลยพยายามเอ๊ะแล้วเราจะไปบินที่ไหนต่อได้ เราสามารถไปเป็นนักบินยังไงต่อได้อะค่ะ พอได้เริ่มรู้ข้อมูลแล้วพี่พัฒก็เลยอยากที่จะเอามา บอกเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่านักบินที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาไปกันเส้นทางไหนทางขึ้นฟ้าของเขาอ่ะเขาไปเส้นทางไหนกันบ้างนะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็จะมีครูกล้วยหอมค่ะ เป็นว่าที่ครูการบินนะคะที่อเมริกานะคะ สาวสวยเลยมาช่วยให้ข้อมูลกับเราวันนี้นะคะยังไงเดี๋ยวพี่ฝากครูกล้วยหอมด้วยนะ โอเค นี่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมคะ
พี่ได้ยินนะคะ ท่านอื่นๆได้ยินบ้างไหมเอ่ย พอดีว่าสัญญาณครูกล้วยหอมอาจจะติดๆนิดนึง ถ้าเกิดได้ยินชัดรบกวนกด1ให้ครูกล้วยหอมนิดนึงนะคะ
อันนี้มีคนมาดูแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ มีมา11คนค่ะ โอเคถ้าเกิดท่านไหนคิดว่ามีเพื่อนหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากเป็นนักบินตั้งแต่0ชั่วโมง
เยอะ เยอะ
หรือว่าเอ้ยมีคนนี้อยากเป็นนักบินน่ะ แชร์ให้เขาฟังนิดนึงนะ เพราะครูกล้วยหอมอ่ะไม่ค่อยว่าง บินทุกวัน6วัน วันนี้อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาไลฟ์ให้พวกเราฟังเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตรออีกนิดนึงนะ ประมาณสัก15คนพี่เริ่มไลฟ์ พี่ขออนุญาตชวนครูกล้วยหอมคุยนิดนึง ว่าครูกล้วยหอมรู้ไหมว่าแบบทุกวันเนี้ยที่ครูกล้วยหอมทำมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนเลยนะ เพราะว่าพี่ได้รับ feedback มาว่าแบบเขาอะ
อื ม
หมดไฟแล้ว นึกว่าไม่มีโอกาสแล้ว แล้วก็จนกระทั่งเขามาเจอว่า
ถ้าเกิด ค่ะ
ค่ะ ยังไงนะ
ถ้าเกิดใน อาจจะหมด ไฟเร็วอะ ทางที่จะไปแบบต่อหลังจากจบ CPL แล้วจะไปยังไงต่อก็ยังไม่
อ๋อ อันนี้
ได้ยินไหมคะ
เหมือนกับเสียงจะไม่ค่อยชัดนิดนึงอะค่ะ มันติดๆนิดนึง
กับก่อนหน้านี้อันไหนดีกว่า ค่ะตอนนี้หนูใช้เป็น
คล้ายๆกันเลย
เน็ตของโทรศัพท์ ใช่
เดี๋ยวให้ครูกล้วยหอมเปลี่ยนอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนช่วยแบบช่วยแชร์ส่งกำลังใจให้ครูกล้วยหอมนิดนึงนะ อันนี้คือมีน้องแมวด้วย
แสดงว่าเน็ตน่าจะดีแล้ว
โอเคอันนี้เน็ตน่าจะดีแล้วไหม
ว่ามันยังติด
เหมือนยังติดติดท่านอื่นเห็นว่ายังไงบ้างคะยังติดติดอยู่ไหมคะ เหมือนยังติดอยู่นิดนึงเนาะ
เอาล่ะ ทำยังไงดี
โอเคหรือว่าเราจะพยายามลองพูดอย่างนี้กันไปก่อนดูซิว่ามัน work ไหม
ได้ค่ะได้
โอเคเมื่อกี้ยังไงนะนะคะถ้าเกิดอยู่เมืองไทยหมดไฟยังไงนะ
ก็ เขาบอกยังกระตุกอยู่อะค่ะ
อ๋อ
หรือหนูต้องเปลี่ยนเป็นหน้านี้ค่ะ
ยังไงดีคะ
พี่พัดว่าอันไหนดีกว่ากันค่ะ
พอๆกันเลยอะ
พอกัน
ใช่
แต่พอเข้าใจหนูอยู่ไหมคะ
ก็มันจะเป็นช่วงๆนะบางทีช่วงหนึ่งก็เสียงหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เอาล่ะ
ใช่
ลองดูก่อนไหมคะ
ได้ได้ค่ะโอเคเมื่อตะกี้ยังไงนะที่บอกว่าถ้าเกิดเรียนที่เมืองไทยอาจจะหมดไฟหรือยังไงนะพี่พัดฟังไม่ค่อย แน่ใจ
เพราะว่าคุยกับ รุ่นเพื่อนๆรุ่นพี่ที่เขากำลังจะจบ CPL แล้วก็จบ CPL ไปแล้วคือเขา พวกงานจากทาง airline งาน พวกฝนหลวงอะค่ะ คือคนรอเขาก็ ค่อนข้างเยอะแล้วก็คนในเลเวล ได้ยินไหมคะ
อันนี้เหมือนยังกระตุกอยู่เลย บางทีเห็นแต่ปากพูดแต่เสียงไม่มา แต่ครูกล้วยหอมฟังพี่พัดชัดเจนดูใช่ไหม
ขอบคุณ
อาจจะให้เวลาครูกล้วย
ได้ยินค่ะชัดเจนเลยค่ะ
โอเคกล้วยหอมอาจจะ ขยับ นิดนึง ต้องขอบคุณแล้วก็
อืม
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ทุกคนรอครูกล้วยหอมก่อนนะคะ เราจะเปิดอะไรดีเปิดคลิปแบบเมื่อกี้ไหมหรือว่าใครมีคำถามอะไรส่งมาก่อนบ้างไหมคะ อ๋อมีคนบอกให้ครูกล้วยหอมลองปิด Wi-Fi
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ค่ะเอออย่างนี้ดีขึ้นไหม
อันนี้หนูกลับมาใช้ไว้ ดีขึ้นไหมคะ
เหมือนกับก็ ลองดูได้นะเพราะว่าเมื่อกี้นิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองรีบเข้าเนื้อหานะเพราะว่าแบบเนี่ยที่เราทำอยู่อ่ะจริงๆแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆท่านมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ได้รับ
โอเคค่ะ
feedback มาว่าแบบเขาเกือบจะหมดไฟแล้วล่ะแต่พอเขาได้เจอข้อมูลว่าเฮ้ยมันยังเป็นไปได้ว่ะมีคนที่เขาไปบินอยู่เมืองนอกจริงๆอ่ะ ทำได้อย่างเช่นครูกล้วยหอมเนี้ยค่ะพี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์ตื่นเช้ามาแล้วก็มาไลฟ์ให้ฟังวันนี้ค่ะ อืม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เหมือน
พูดใกล้นิดนึง
ต้องพูด
โอเค
ได้ค่ะ
อย่างนี้ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยดีกว่าคุณกล้วยหอมแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมนะคะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะกล้วยหอมนะคะหรือ คนที่นี่เขาเรียกครูเป็นยายนิสาค่ะ ยายนิสา
อ๋อ
Flight Instructor หรือว่า ครูการบินที่ Aviator College ที่ฟลอริดา
โอเคเป็นครูการบินที่ Aviator College ที่ฟลอริดานะคะ โอเคแล้วเป็นมายังไงทำไมถึงมาเรียนบินที่ฟลอริดาได้อะค่ะ
ก็ ก่อนหน้าหนูเคยไปสมัครเรียนแล้วก็ทดลองเรียนอยู่ประมาณปีหนึ่งที่ รังสิตค่ะ อะไร
อืม
นะนักบินพาณิชย์ที่รังสิต แล้วก็ตัดสิน แล้วก็ย้ายมาเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อทำไมถึงย้ายจากรังสิตมาเรียนที่นี่อะค่ะ
ก็ เพราะว่าคิดว่า จบจากที่นู่นนะแล้ว โอกาสที่ได้งานต่อหรือว่าโอกาสที่ได้ แบบหาชั่วโมงเพิ่ม เพราะว่าที่นี่เหมือนการบินเขาเป็น general ใครๆก็แบบ เหมือนกับว่า เขาบินกันทั่วไปเลย การหางานการ เป็นครูอย่างเงี้ยง่ายมาก
อืม หมายความว่ายังไงทำไมถึงเป็นครูง่ายมากอะคะ
เรียนที่มาเรียนบินที่เนี่ยค่ะมาจากทั่วโลกเลย แล้วก็ตัวของก็มาบินมาเรียนบินกันเยอะ แล้ว พอนักเรียนเยอะ เขาก็ต้องการ
อ๋อแล้วตอนนี้ยังขาดอยู่ไหมครูการบินเนี่ย
เริ่มขาดแล้วดีมาสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ เหมือนกับว่า CFI ที่เขามีอยู่เนี่ยค่ะ พบกันแล้วแล้วเขาก็เริ่มได้งานจาก สายการบินแล้วเขาก็ย้ายกลับไปประเทศเขาทำ
อ๋อก็หมายความว่าตอนเนี้ย
แล้วก็
ค่ะยังไงนะคะ
เพิ่ม ขึ้นนะคะเพราะว่าหลังจากโควิดมานักเรียนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็หมายความว่าตอนเนี้ยเหมือนนักเรียนมาเรียนบินเยอะขึ้นแล้วครูการบินที่เขามีชั่วโมงค่อนข้างจะครบแล้วอะเขาก็ไปเข้าสายการบินกันหมดทำให้ครูการบินน่ะขาด โอเค ถ้าถามนิดนึงว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆที่มาเริ่ม0ชั่วโมงหรือว่าพี่ๆนักบินที่ถือ CPL แล้วอะจะ convert license แล้วก็ไปเรียนเป็นครูการบินณตอนเนี้ยยังทันอยู่ไหมครู กล้วยหอมว่า
เออเหมือน จะเหมือนมา PPL เท่าที่ศึกษา
ใช่ใช่ค่ะ
มีเสียง
ใช่แต่ว่าตอนนี้เสียงครูกล้วยหอมไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
รบกวน ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวทุกคนได้ยินเสียงครูกล้วยหอมบ้างไหมนะคะ
ได้ยินไหมคะ
ค่อนข้างกระตุกใช่ไหม ทำยังไงดี หรือว่ามีทางไหนที่แบบ Wi-Fi แรงๆกว่านี้ไหมคะ
ตอนนี้ <laughs> ไม่มีเลยค่ะ Wi-Fi แย่กว่าที่ไทยเยอะเยอะมากๆเลย
อ๋อ จริงเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อเราจะเอายังไงกันดีล่ะทุกๆคนลองพยายามฟังกันดีกว่าไหมหรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้เข้าเรื่องยังไงอะส่งคำถามมาเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่ถามครูกล้วยหอมให้เราจะได้เข้าเรื่องแล้วก็ค่อนข้างได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
ใครมีคำถามนะส่งเข้ามาได้เลย โอเคอย่างนั้นพี่ขออนุญาตถามนิดนึงก็คือสรุปว่าตอนนี้ก็คือครูการบินที่นั่นนะก็ยังขาดอยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เริ่มเรียนตอนเนี้ยไปเริ่มเรียน0ชั่วโมงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังทันไหม ยังพอที่จะทันในช่วงที่เขาขาดนักบินไหม
ทันค่ะทันแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เหมือน สายการบินเริ่มหลังจากโควิดมาแล้วเขาก็เริ่ม train ล็อตใหม่ๆสาย ก็ถ้ามันเริ่ม ปีสองปีนี้คาดว่าน่าจะ ปีสองปีสามปีประมาณนี้ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะทัน โอเค โอเคถ้าเกิดใครยังเล็งๆอยู่ได้อะก็ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนที่ครูกล้วยหอมสอนได้นะคะ โอเคชื่อโรงเรียน Aviator College ใช่ไหมคะ
พอ
โอเค แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียนโรงเรียนนี้อะคะตอนนั้นที่เลือกเรียนมา
ก็คือถ้าที่ แบบ แคนาดาหรือว่าออสเตรเลียที่เคยศึกษาดู มันใช้เวลาอเมริกาแล้วก็ การจ้างงาน เหมือนกับว่าการทำได้ค่อนข้างยากกว่าของอเมริกาเหมือน กับว่าโรงเรียนที่นี่มัน ก็ โอกาสได้งานเยอะกว่านักเรียน เยอะกว่าแล้วก็ ประมาณนั้นค่ะ แต่ส่วน ว่าทำไมเลือก เรียนโรงเรียนนี้ก็คือเขา offer work permit ก็คือ ว่าจบครูการบินปุ๊บ จบ train จบกับเขาปุ๊บก็คือ บินให้ โรงเรียนได้เลยเหมือนเป็นครูให้โรงเรียน ได้เลยตาม ก็เหมือนเป็น internship เลยอะ
โอเคเดี๋ยวพี่สรุปนิดนึงก็คือ อย่างโปรแกรมที่ครูยานิสาที่ครูกล้วยหอมเนี่ย เรียนอยู่นะคะหรือว่าเป็นครูการบินอยู่อ่ะอันนี้ก็คือว่าก็คือโรงเรียนเขาก็จะออก work permit ให้เลยหลังจากที่เรียนครูการบินจบนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาเป็นครูการบินให้กับทางโรงเรียนได้เลย หลังจากที่เรียนครูการบินจบอันนี้ถูกต้องนะคะ โอเคมีคำถามเข้ามาบอกว่าสมัครครูได้ต้องมีกรีนคาร์ดไหมคะ
ใช่ค่ะ มีกรีนการ์ด จะง่าย ง่ายต่อการ สมัครเข้าโรงเรียนแต่ถ้า ไม่มีกรีนการ์ดก็ได้ค่ะแต่ต้องมีวีซ่าเป็น F1 แล้วก็ อาจจะขอทางโรงเรียนที่ไปสมัครให้เขาออกเป็น work permit ให้
โอเค ก็คือถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ตั้งใจอยากที่จะมาเรียนบิน อย่างแรกเลยคือต้องเลือกโรงเรียนบินที่ออก F1 วีซ่าให้ ใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากที่เรียน
ใช่ ใช่
ครูการบินจบเนี่ย ก็คือก็จริงๆแล้วอะทางวีซ่า F1 ก็คือสามารถที่จะต่อ Work Permit เป็น CPT OPT ได้เลย ใช่ไหมคะ แล้วก็มากลับเข้ามาทำงานที่โรงเรียนอะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ทำงานที่โรงเรียนเราสามารถสมัครเป็นครูการบินที่อื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะโรงเรียน ส่วนใหญ่เขาจะมี ถึงแค่ แต่ทางโรงเรียนที่หนู อยู่มันมี MEI ด้วย เป็นหลายกว่าแล้ว ถ้าเกิด เขาเรียกอะไรนะชั่วโมงบิน มากกว่าคนอื่นหน่อย จะมี เหมือนกับว่าถ้าเรามาเริ่มจากที่โรงเรียนก่อนแล้วไปสมัครเรียน ก็จะโอกาสได้งานสูง
อ๋อ โอเค มีคำถามเข้ามาว่าจำกัดชั่วโมงในการทำงานต่อวีคไหมคะถ้าเกิดอันนี้น่าจะเป็นครูการบินใช่ไหม ค่ะ
คือ มีจำกัด 20 ชั่วโมงค่ะก็คือ ถ้าเกินแปดบิน เครื่องบินจริงๆ ที่มีรวม simulator ก็คือ8 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง
ต่ออาทิตย์ก็คือ8ชั่วโมงต่อวัน24ชั่วโมงต่ออาทิตย์ โอเค
ไม่
ค่ะ
ค่ะหมายถึงว่า ภายใน28 ชั่วโมง
อ๋อ
ชั่วโมงบิน
โอเค อันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าจะมีตรงไหนบ้างไหมนะที่แบบมันจะมีสัญญาณดีๆอ่ะ เออเผื่อที่จะมาไลฟ์คราวหน้า อ๋อหรือว่า
อ๋อ น่าจะเป็น ที่โรงเรียนค่ะ
อ๋อที่โรงเรียนเหรอแล้วที่โรงเรียนเราแบบมีช่วงว่างๆอันไหนที่แบบพอจะไลฟ์ได้บ้างไหมนะคะ อันนี้พอจะสะดวกไหมเพราะว่าอันนี้เดาว่าแบบ
อาจจะเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เหรอทุกๆคน
ใช่
ใช่ทุกๆคนพอที่จะถ้าเกิดครูกล้วยหอม arrange วันอื่นให้เราอย่างเงี้ยสามารถสะดวกมาฟังครูกล้วยหอมไหมจริงๆครูกล้วยหอมตั้งใจมากจริงๆนะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยใช่ไหมแล้วก็ตื่นเช้ามาด้วย อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดสะดวกกดหนึ่งให้ครูกล้วยหอมชื่นใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไลฟ์ไปก็เกรงว่าจะเสียเวลาครูกล้วยหอมถ้าเกิดน้องๆฟังไม่เข้าใจ ไม่ทราบทุกคนพอจะสะดวกไหมคะถ้าเกิดมีครูกล้วยหอม
เลย
arrange มา ลองออกแล้วเข้าใหม่ได้ไหมน่าจะทำประมาณ5ครั้งแล้วอะ อืมเนาะถ้าเกิดครูกล้วยหอม arrange เวลาใหม่พวกเราสะดวกไหม พวกเราจะได้ไปเตรียมคำถามมาถามด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคมีคนกดหนึ่งมาขอกดหนึ่งอีกสัก3คนให้ครูกล้วยหอมชื่นใจ โอเค อาทิตย์ติดค่ะได้วันจันทร์ หรือว่าวันจะเป็นประมาณช่วงไหนนะคะของเวลาไทย
ถ้าเป็นช่วง เป็นช่วงเช้าได้ไหมคะของเวลาไทย
อ๋อถ้าเกิดเป็นช่วงเช้าเวลาไทยวันอาทิตย์อะก็น่าจะได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ทุกคนอาจจะทำงานไหมหรือว่าทุกคนติดอะไรไหมนะคะ อ๋อหรือว่าเป็นวันหยุดนี่ใช่ไหมวันมาฆบูชา ใช่ไหมครูกล้วยหอมอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยมีมาฆบูชา ได้ไหมถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ช่วงเช้าได้ไหมคะ
บูชา ก็ธรรมดา
เช้าสักกี่โมงนะ
เช้าเช้าสักกี่โมง ถ้าเป็นช่วงเช้าไทย11 โมงก็ได้
อ๋อ11โมงวันจันทร์ทุกคนสะดวกไหมคะถ้าเกิดมาประมาณ11โมงวันจันทร์ ได้แหละ ครูกล้วยหอมอุตส่าห์ทุ่มเทให้ขนาดนี้แล้วเนาะ เนาะ คุณเอลไม่ต้องเสียใจนะ11 โมงวันจันทร์
ได้ไป ของครับ
นี่ครูกล้วยหอมอะไรใช่คุณเอลเลยนะวันจันทร์เนี่ย ได้ไหมคะ ได้ค่ะ11โมงวันจันทร์โอเคอย่างน้อยมีคุณเอลหนึ่งท่านนะคะแล้วมีท่านอื่นๆนะคะ11โมงวันจันทร์ได้ไหม หรือว่าใครติดอะไรอ่ะส่งคำถามมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พัดจัดให้ โอเคน่าจะพอได้ อ่ะอย่างน้อยๆก่อนไปคุณกล้วยหอมมีอะไรที่จะแบบให้กำลังใจ นักบินไทยบินได้ทั่วโลกของเราบ้าง
ก็ เอ่อ อย่าเพิ่งหมดไฟ เพราะว่ามัน เก็บชั่วโมง ได้เยอะมากแค่เรา หา หาสามารถไปอยู่จุดนั้นได้ แล้วหลังจากเราได้ชั่วโมงอะเราไปไหนต่อ แบบ
อ๋อ
โอกาสจะได้งานหลังจากเราได้ชั่วโมงเยอะแล้วเนี่ย
อืม พี่เชื่อว่าทุกคนอาจจะฟังไม่ถนัดแต่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณกล้วยหอมพยายามที่จะบอกกับทุกคนเข้าใจและทุกคนก็อยากที่จะไปอยู่จุดนั้นแบบครูกล้วยหอมด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันจันทร์11โมงนะคะทุกๆคน มาตรงนี้ที่เดิมนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีน้องนิทาน FC ครูกล้วยหอมบอกว่าพี่พัดขออนุญาตสอบถามนิดนึงก่อนได้ไหมครับคืออยากทราบว่าคุณกล้วยหอมมีกรีนคาร์ดไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ
ค่ะ ไม่มีเป็นวันค่ะ
อ๋อก็คือสมัครกับโรงเรียนที่มี F1 Visa แล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อกับโรงเรียนได้ไม่จำเป็นต้องมี Green Card Citizenship ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะมาทางปกติอย่างที่เรามากันเนี่ยแหละค่ะ นะโอเคน้องนิทานวันจันทร์11โมงนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณครูกล้วยหอมนะคะ ค่ะ
วันจันทร์ค่ะ